คือเก็บไว้เป็นที่ระลึกไปเลย ก็คือแทบไม่ได้เอาออกมาใส่แล้ว
อืม
ไม่ได้ใส่แล้วอ่ะ ก็คงไม่ได้เอากลับมาใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยป้ายยังไม่เอาออกเลย
อืม มันเป็นความรู้สึกเวลาใครใส่หมวกแบบนี้มันดูเก๋า
ของ Land Rover ก็เลยซื้อมาเป็นที่ระลึกเหมือนกัน
ๆอืม
แล้วก็ชอบสีด้วยแดนตันก็จะเป็นทรงที่ไม่เหมือนชาวบ้านเลย มันจะเป็นทรงกลมๆ แบบทรงแบบญี่ปุ่นอะ
อืม ซื้อมานี่ให้เขานะแต่เขาก็แบบแทบจะไม่แบบยอมใส่ก็มีใส่แบบนี่มีมีใส่ไปงานมาครั้งหนึ่งฮัล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
โหล
วันนี้ก็จะมาในหมวดของหมวกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นการเปิดกรุหมวกทั้งหมดที่เรามีนะคะ
ค่ะ อ่า
ก็จะเป็นตั้งแต่หมวกแก๊ป หมวก bucket จนไปถึงหมวก
อืม
beanie อะไรต่างๆนะคะ
อ่า
ก็จะมาให้ดู เราจะแยกเป็น category ละกันว่าอันไหนที่แบบใช้บ่อยที่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ขอออกตัวนิดนึงนะคะช่วงนี้อาจจะแบบมีการถ่ายอยู่ในบ้านเป็นส่วนใหญ่เพราะเนื่องจากว่ากำลังน้องเริ่มโตก็ไม่ค่อยจะได้ออกไปข้างนอกก็ขอหาอะไรในในบ้านอย่างเงี้ยมาถ่ายให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะขอออกตัวก่อนนะแต่ก็จะพยายามออกไปถ่ายข้างนอกเท่าที่เขาไหวนะคะอ่ะ
อืมนั่นแหละทุกคน
ไป
โอเค แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ไปค่ะ
ได้ค่ะอ่ะ
โอเค เริ่มก่อน
อันไหนคะอืม
อันนี้คือจริงๆมันแทบไม่ได้ใส่แล้วแหละ มันซื้อมานานแล้ว คือเก็บไว้เป็นที่ระลึกไปเลย ก็คือแทบไม่ได้เอาออกมาใส่แล้วเป็นแบรนด์ของ
อืม ถึงไม่อยากใส่
Chrome Heart
เหตุผลเพราะอะไรไม่ค่อยใส่
ก็คือมันก็เหมือนเอาแฟชั่นไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าด้วยราคาด้วยอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าเออมันก็เสียดายอะไรเงี้ย
ก็เลยเสียดาย
ก็เก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็
อืมไม่แต่โคมฮาร์ทมันก็จะมีอะไรที่โดดเด่นนิดนึงที่ลูกอาจจะเสียดายนี่ไงมันก็จะมีเนี่ยเงินเงินของตราโคมฮาร์ทเขาอยู่
มันก็เหลือง ใช่ใช่คือคือในอนาคตเราก็ไม่รู้เราก็อาจจะเอากลับมาใส่ได้
อืม
แต่ว่าเราก็เก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือเป็นทั้งหมดของ
อ่า อ่า
Chrome Heart ที่เรามีก็คือมีอันนี้ อันนี้ที่มันเป็นลายทหาร
อ่า
ส่วนใหญ่มันจะเป็นทรงประมาณนี้ แล้วก็มีตะข่ายตะข่ายข้างหลังนะ
อ่า อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกหน่อยก็ส่งต่อให้หลานปะถ้าเขาชอบแนวแม่นะ
ที่ยังใส่อยู่ก็จะมีสองใบนี้ของ Chrome Heart ที่เวลาไปต่างประเทศแล้วก็จะเอาออกมาใส่อยู่บ่อยๆ
อืม อ่า
แล้วก็จะเอาติดไปด้วยอะไรเงี้ยนั่นก็คือเป็นหมวก beanie ไหมพรมนะคะเขาก็
อืม
signature ของเขาอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้เหมือนเดิม ก็จะมีแบบนี้แล้วก็จะมีอันนี้ที่เย็บออกมาเป็นหนัง
อืม
ที่แบบ emboss ออกมาเป็นหนังแบบโลโก้เขามันก็จะแบบ
อืม ใส่แล้วออกมาแล้วโอเคมันน่ารัก
คือรู้สึกว่าอันนี้มันใส่ได้ตลอดไปตลอดกาลก็คือเหมือนใส่ได้ตลอดก็เลยรู้สึกว่าชอบ
อืม ซื้อแล้วไม่ค่อยรู้สึกว่าเสียดายใช่ไหม
ซื้อ ใช่แล้วก็ยังใส่ได้จนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ต่อมาหมวกไหมพรมของ
อืมอืมอืม
Moncler
อืม
ซึ่งมันก็คือจะทรงคล้ายๆกับไอตัว Chrome Heart อันสีครีม
โคมฮาร์ท
แต่ว่าด้วยความที่มันมีปอมๆตรงนี้
อืม
คือเรารู้สึกแค่ว่าเราใส่หมวกทรงนี้แล้วมันหน้ามันเรียวดีอะไรอย่างเงี้ยเออมันเข้าดีแล้วก็สีมันกลางๆดีอะไรอย่างเงี้ยแบบมันใส่ได้กับทุกชุดได้กับทุกลุคอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเข้ามันเข้าเพราะแม่จะชอบเวลาเขาใส่ อืม อือหือ
เวลาไปในสถานที่ที่หนาวๆมากหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้เยอะมากๆ แล้วก็อุ่นหัวด้วย คือจริงๆ Moncler เขามีหลายแบบนะทุกคนจะมีแบบที่ไม่มีไอ้ปอมๆตรงนี้ด้วยก็มี
อืม
หรือว่าจะเป็นแบบปอมๆตรงนี้มีหลายสีก็มี คือเขามีหลายสีให้เลือกอะไปเลือกที่ร้านเขาได้เนาะต่อมา
อืมอืมอืมไป ผ่านต่อมา
อันนี้จะเป็น category ของพวกแบบยังไม่ใช่เป็นแบรนด์ เช่นอันนี้ก็จะเป็นแบบของวิมเบิลดัน ไปดูวิมเบิลดันแล้วก็แบบเออซื้อเป็นที่ระลึกอะไรเงี้ยแล้วก็
ซื้อมาเป็นที่ระลึกอ่า
ด้วยสีด้วยอะไรเงี้ยมันก็สามารถใส่ได้ บ่อยๆส่วนอันนี้อันนี้ซื้อที่เกาหลี
อืม อืม
อันเนี้ยไอร้านชูเพนอะ
อืม
ก็คือหลักๆคือชอบสีแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นสนูปปี้ก็เลยรู้สึกว่ามันน่ารัก
มันน่ารักอืม
อันนี้ก็ตอนนั้นไป glamping ของ Land Rover ก็เลยซื้อมาเป็นที่ระลึกเหมือนกัน แล้วก็ชอบสีด้วย
อืม
ชอบที่มันเป็นแบบโลโก้ Land Rover อะไรเงี้ยเออ
อืมอืมอืมต่อไป
แล้วก็ต่อไปอันนี้ของ Ardell
อืม
ป้ายยังไม่เอาออกเลย
ยังไม่เคยใส่
ใช่ยังไม่ได้ใส่
ซื้อมาเป็นที่ระลึกอีกแล้ว
คือทรงอันเนี้ย
อืม
มันต้องทรงเฉพาะจริงๆอ่ะแบบบางคนเขาอาจจะไม่ชอบเพราะมันเป็นทรงบาน บางคนเขาก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนเออตอนนั้นคือบ้าแบรนด์
เออใช่ใช่ใช่อืม
Ardell อยู่แล้วไงก็เลยแบบว่าซื้อหน่อย
อืม ซื้อซะหน่อยเพราะมันก็ไม่ได้แพงมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วสีสีมันก็สวย
เก็บดี
อ๋ออีกอันนึงที่มีของ Moncler คือหมวกแก๊ป
อ่าฮะ
ซึ่งอันเนี้ยใส่บ่อยมากตอนอยู่อังกฤษสังเกตได้จากสีตรงนี้
อืม อืม
สีรองพื้น อันนี้ใส่บ่อยมากอาจจะเห็นได้ใน
อืม
Instagram ที่ตอนแต่ก่อนตอนเรียนอยู่เพราะว่าช่วงฝนตกช่วงอะไรอย่างงี้ก็คือแค่หยิบหมวกออกมาใส่ก็ได้เลย
อืมอืมอืม ใช่เพราะตอนสมัยอยู่อังกฤษเนี่ยเขาไม่ค่อยกางร่มอ่ะเขาจะติดหมวกใบหนึ่งเนี่ยคือเขาเอาอยู่เพราะฝนมันตกตลอดเวลาอ่า
แล้วแล้วก็ช่วงหนึ่งมันฮิตมากอะไอยี่ห้อ
อืม
New Era มีอยู่ช่วงหนึ่งมันฮิตมาก
ใช่ใช่เห็นคนใส่เยอะมาก
ก็เลยมีสามใบอันนี้มีน้องเคยน้องส่งมาให้
อ่า
อันนี้เป็นทรงแบบหมวกแก๊ปปกติใส่กับแต่งตัวกับอะไรอย่างเงี้ยง่ายอีกทรงหนึ่งที่แต่ก่อนฮิตมากก็คือทรงนี้
อืมอืม
มันเป็นทรงแบบทรงฮิปฮอปนิดนึงอะ
เออใช่เหมือนแบบว่ามันผู้ชายผู้ชายอันเนี้ยเออผู้ชาย
ใช่ผู้ชายมากซึ่ง ก็คงไม่ได้ใส่แล้วอ่ะก็คงไม่ได้เอากลับมาใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเก็บไว้เฉยๆแบบเออ
อืม อืม
บ้าสมบัติ อันนี้
ได้ดี
จะเป็นอันที่อยู่ตรงห้องที่แบบเวลาถ้าทุกคนเห็นเปิดบ้านก็จะเห็นแบบห้อยอยู่
อืม เยอะมาก อืม
ที่ราวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรามาเริ่มที่
อ่าใช่
bucket hat ก่อนละกัน
อ่า ซื้อจริงซื้อจังซื้อจริงซื้อจังเนี่ยดู
อ่ะ นี่ อ่ะเริ่มที่ bucket hat ก่อน
เยอะมากอ่ะ
ทรงแรกที่มีก็คือจะเป็นทรงแบบประมาณนี้
อ่า
อันนี้ของคีธอันนี้เรารู้สึกว่าเราชอบว่ามันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เรารู้สึกว่าการใส่ bucket hat อ่ะมันทั้งกันแดดกันฝนได้ดี แล้วก็รู้สึกว่ามันแฟชั่นดีอ่ะ
อืม
เออไม่รู้ดิรู้สึกแค่ว่าชอบอ่ะ
มันดูแม่ในความคิดของแม่นะมันเป็นความรู้สึกเวลาใครใส่หมวกแบบนี้มันดูเก๋าๆ
เออ มันดูแบบเออมันดูมันดูน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
เออมันดูเก๋าๆอ่ะอืม มันดูเก๋าๆไม่ดูหวานไม่ผู้หญิงไม่อะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเท่ๆกลาง
แล้วก็ไม่ได้ดูแบบ ไม่ได้ดูผู้หญิงผู้ชายมากไม่เอออะไรอย่างเงี้ยกลางๆสีส่วนใหญ่ที่เลือกก็จะไม่ได้เป็นสีที่ฉูดฉาดเลยก็จะเป็นสีแบบสีเดิมๆ
ๆอืม
สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำตาล สีดำนะคะ
อืม
ต่อมา อันนี้ของ
อืม
Nike อันนี้ล่าสุดเลยที่เพิ่งซื้อ
อืม
ชอบเพราะสี
อืม
สีมันน่าจะแต่งตัวได้ง่าย แล้วก็รู้สึกว่าเออไปทะเลไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบหยิบมาใช้ได้บ่อย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง bucket hat อะเวลาสมมติว่าเราใส่ในกระเป๋าเดินทาง หรือว่าเราใส่ไว้ในกระเป๋าถืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียทรงเลยอะสามารถขยุมขยุมเป็นแบบชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วใส่ไว้ในกระเป๋าได้เลย
อืม อืม
อันนี้ก็ทรงคล้ายๆกับไนกี้เมื่อกี้นะ แต่อันนี้ของ Comme des Garçons
อืม อันนี้ก็น่ารักอันนี้อันนี้
อันนี้น่ารักอันนี้ก็ใส่บ่อย
เอออันเนี้ยแม่แม่ชอบมากเลยเป็นคนบอกเขาเองเออเอาเหอะลูกน่ารัก
ใช่อันนี้ก็ใส่บ่อยสีก็คล้ายๆกันแต่ว่าอ่ะมันมีตัดตัดอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
อืม ใช่ใช่
อันนี้เป็นลายทหาร
อ่า อ่า
อันนี้ของโปโลใช่
อันนี้ไม่ซื้อไม่ได้
อันนี้ของโปโล
อืม อ่า
เห็นแล้วก็คือเอา เพราะว่าชอบ แล้วก็มีตาโลโก้โปโลตรงนี้นิดนึงสีดำ
อืมแล้วมันก็เข้ากับพวกเสื้อผ้าด้วยเสื้อผ้าก็จะมีลายนี้ไงพอเวลามันใส่ด้วยกันแล้วมันจะเข้ากันดีมาก
ใช่ ต่อไปอันนี้แดนตันนะคะแดนตันก็จะเป็นทรงที่ไม่เหมือนชาวบ้านเลย
อืม
มันจะเป็นทรงกลมๆแบบทรงแบบญี่ปุ่นอะก็น่ารักดีชอบเพราะว่าชอบผ้ากับชอบสี
อืม ใส่สบายใช่ไหมอืม
ชอบสีอะไรเงี้ยอืมต่อมากุชชี่
แม่ตอน อืมน่ารักอืม
น่ารักก็จะมีความวันไหนอยากแบบวันไหนแต่งตัว plain plain แบบว่าเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรเงี้ยก็สามารถหยิบหมวกอันนี้มาใส่ได้
อืม
ก็จะมีแบบ
ใช่พี่เกมจะรู้
เพิ่มแบบเพิ่มกิมมิคได้
อืม
แล้วก็อันนี้ Off-White นะคะ
อืมอันนี้แม่เป็นคนซื้อเองชอบ
อันนี้แม่เป็นคนซื้อทรงมันน่ารัก
มากเออตอนนั้นเอาตอนที่ส่งไปถามที่ที่ช็อปอะเหลือใบสุดท้ายอะโอ้โหโชคดีมากบอกว่าลูกเอาเลยใบเนี้ยแม่ชอบมากอืม
เออ ใช่ ใช่ก็นุ่มนิ่มแล้วก็กันฝนได้ดี
อืม
แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียทรง
ใช่ใช่ อืมอ่า
แล้วก็อันนี้ไม่มีไม่ได้ เพราะว่าฮิตมาก
อืม ตอนแรกไม่เอาแม่เป็นคนพูดเองบอกคุณคุณเป็นคนที่ชอบเสื้อผ้าเป็นพาด้าคุณควรจะมีหมวกพาด้านะถ้าไม่มีหมวกพาด้านี่เหมือนกับมันแปลกๆอะมันขาดอะไรไปอย่าง
คือ คือช่วงนั้นคนฮิตมากจนแบบรู้สึกว่าไม่อยากไม่อยากเอาอ่ะมัน
เออ ไม่เอาอืมก็ไม่อยากเอา
มันเหมือนกันหมดเลยค่ะ ไปตรงไหนคนก็ใส่ไปตรงไหนคนก็ใส่ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่อยาก
เออใช่ ความอยากได้ไม่ค่อยอยากได้แล้วอืมอืมอืม
ความอยากได้มันไม่ได้มีอ่ะอะไรเงี้ยจนมีตื้ออะไรเงี้ยก็เลยอ่ะมีก็ได้
ตื้อแม่ตื้อเองบอกว่าเอาเหอะเก็บไว้
แล้ว แล้วสุดท้ายก็เออก็เป็นอีกหนึ่งใบที่พอสมมติว่าไปเมืองนอกก็คือจะหยิบไปด้วย
อืม ใช่ใช่แล้วเสื้อผ้าของเขาก็มีพอสมควรใช่ไหมมันไปใส่เข้ากันพอดีเป็นเซตนี้มันก็น่ารักอะไรเงี้ย
ต่อมาเป็นหมวกแก๊ป อันนี้ก็ยี่ห้อแดนตันเหมือนกัน
อ่า
ก็จะได้แดนตันเขาก็จะมีความแบบสีอารมณ์ประมาณนี้
อืม เออ
เขาก็จะไม่มีสีอื่น
ก็เท่ๆอ่ะ
สีต่อไปเขาก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีดำ หรือไม่ก็จะเป็นสีแบบสีแดงแบบเบอร์กันดี้ไปเลย
อืม อืม
อันนี้จะเป็นหมวกแก๊ปที่อยู่บนราวที่รู้สึกว่าใส่บ่อยที่สุดก็คือหยิบออกมาเยอะที่สุดนะคะ
อ่า
ต่อมาเป็นโซนน้องโปโลก่อน จริงๆโปโลมีเยอะกว่านี้แต่แบบโละไปบ้างแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าคือทรงโปโลอ่ะไม่ดีอ่ะมันจะแบนไปเลย
อืม
คือใส่ออกมาแล้วหัวจะแบน อันแรกอันนี้เป็นของ Denim and Supply นะคะ ก็คือยังเป็นของโปโลอยู่
อืม
ก็จะเป็นแบบออกยีนยีนออกเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สีเหมือนเดิมสีกรม
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันสีกรม ซึ่งจริงๆเขาก็ทำสีเยอะมาก
อืม
แต่ก็ดันเลือกสีกรม เพราะรู้สึกว่ามันแต่งตัวง่าย match ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ชอบที่มันเป็นโปโลหมี อ่ะ อันนี้ต่อไปก็จะเป็นสีสูชูชาดหน่อย อันนี้ก็สมมติว่าเวลาไปทะเลอะไรเงี้ยก็มันก็จะน่ารักขึ้น
อ่าฮะ
ก็จะเป็นสีม่วงกับสีชมพูนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบรนด์ขยับขึ้นมาอีก บาลอง บาลองมีสองใบ
อ่า
บาลองใบนี้ก็จะเป็นใบที่ใช้บ่อยมาก เพราะทรงแล้วก็ชอบสี
ชอบสี
คือสีมันเป็นสีดำ
อืม
แล้วก็โลโก้มันก็แบบ plain plain ดีอะไรอย่างเงี้ย
เด่นด้วยอืม
มันไม่แบบฉูดฉาดมาก คือแต่งตัวได้หลากหลายสไตล์ แล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะ
อืม
คือสมมติออกวันไหนไปออกไปไหนก็คือหัวลีบหัวแบนหรือวันไหนแบบ bad hair day ก็หยิบมาใส่ได้ ไม่ต้องคิดเยอะ
ถ้าไม่ได้สระผม <laughs> เอางี้แล้วกันถ้าไม่ได้สระผม
ใช่แบบ bad hair day อ่ะก็จะเป็นหมวกที่หยิบบ่อยมากที่สุดในทุกๆใบเลย
อืม
นะคะ แล้วก็ต่อมาอันนี้ซื้อพร้อมกันสามคนก็คือมีการกับวิวด้วย
อันนี้ที่ซื้อ อืม
เพราะว่าตอนนั้นทำแบรนด์เฟมเม่ใช่ไหมก็เลยแบบเอ้ยมีชื่อมีคำว่าเฟมเม่อยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบเออซื้ออันนี้ของ
อืม
Balenciaga เหมือนกัน
อืม
สีกรมอีกแล้วอะเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีหมวกสีกรมเยอะมาก
อืม
อันนี้เวทมองเวทมองอันนี้ซื้อพร้อมเสื้อ
เออใช่เพราะว่าตอนนั้นฮิตมา
เนาะ ฮิตมาก
กลายเนี้ยฮิตมาก
เออเป็นของยี่ห้อขนส่งนะคะ
เออแล้วก็เสื้อก็น่ารักก็เลยบอกเขาแบบว่าเออเอาทั้งเสื้อทั้งหมวกแล้วกัน
ใช่ เขา collab
ใส่ด้วยกันมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักดีใช่
อืมก็มันก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วสีมันก็แบบเออไม่เคยมีเอาจริงอันเนี้ยน่าจะฉูดฉาดที่สุดแล้ว
อืม
ต่อไปเป็นแบรนด์
อืม
Supreme ซึ่งแบรนด์
อ่า
Supreme เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่หมวกเราก็มีค่อนข้างเยอะมาก
ชอบชอบอืม
ชอบมากแล้วก็ซื้อได้ตลอดเวลา
อืม
ชอบอะแค่ชอบอะอันนี้พี่ภูมิกับพี่นุ่นซื้อมาให้จากอังกฤษจากลอนดอนล่าสุดนะคะ
มันสียีน อ่า ชอบ ถูกใจเลยอ่ะอืม
ถูกใจมากถูกใจสิ่งนี้เพราะมันเป็นยีน
ใช่เป็นยีน
แล้วทรงรอบนี้คือทรงน่ารักทรงมัน sporty ดีแล้วก็แบบเออใส่ออกมาแล้วมันน่ารักอะชอบ
ก็เข้ากับลูกแหละ
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ก็ชอบเหมือนกันเป็นผ้าแบบกำมะหยี่อ่ะก็เลยซื้อมาสามใบนะคะใบแรกก็คือจะเป็นสีดำสีดำก็สีคลาสสิกเลยคือหมวก
อืม อืม
Supreme ไม่ใช่ว่าแบบบางคนอาจจะใส่มาแล้วไม่ชอบนะเพราะว่าตรงข้างหน้ามันจะแบนๆนิดนึง
อืม
ก็สามารถดัดได้นะทุกคนดัดให้มันเป็นแบบทรงให้มันแบบว่า
งุ้ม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 
งุ้มขึ้น งุ้มขึ้นเพื่อที่ว่าเออจะได้แบบ
อ่า มีทรงหน่อยเวลาใส่ไม่นั้นมันแบนไป
มีทรงหน่อย อันนี้ก็เหมือนกันเรายังไม่ได้ดัดเราไม่ค่อยดัด
รู้สึกว่าใส่แล้วใส่ได้อ่ะเออมันไม่ได้แปลกไปกับหน้าเรา
เออก็เลยไม่ได้ดัดเลยอะ ใช่สีเขียวนี้คือเห็นปุ๊บคือต้องอะใส่ออกมาแล้วน่ารัก
อืม ก็ทุกแบรนด์นะนะถ้าถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยส่วนมากเนี่ยได้หมดนะคะ
ใช่อันนี้ก็จะแบบรู้สึกว่าเออมันเด่นดีสีชมพู
อืม อืม จะพูดแดงๆ
เออแบบชมพูแบบ shocking pink เลย
เอาชมพู ใช่ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าชอบอีกอันหนึ่งก็จะเป็นผ้าผ้าอันนี้เราชอบเพราะมันมีเพชรเพชรแล้วก็เป็นสีขาวมันมีแบบ
เออมีเกล็ดเกล็ดใช่ใช่
เออมันดูแบบ feminine ดีแต่ว่าก็ยังมีความเท่อยู่อะไรเงี้ยเอออีกทรงหนึ่งที่ได้มาก็จะเป็นทรงนี้เหมือนเดิมแหละแต่ว่าแค่ว่าไม่ได้มีโลโก้
อืม อืม
Supreme ตรงนี้แต่ว่าจะเป็น
มีตรงข้างๆปั๊มปั๊มอืม
Supreme ตรงนี้แบบ emboss ขึ้นมาใช่ อันนี้ก็อีกทรงหนึ่งเป็นเขียนว่า
อืม
Supreme ตรงนี้เช่นกัน
เยอะจังเลยเนี่ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยมาคลี่ดูแล้วเนี่ยตายละ
ใช่ ใช่ Supreme เยอะมาก
เต็มไปหมดไม่ใช่ Supreme อะค่ะหมายถึงว่าทุกแบรนด์เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยมีอยู่หัวเดียวเนี่ยไม่รู้กี่ใบก็ไม่รู้โอ๊ยตายตายตาย
ต่อมาก็จะเป็น beanie Supreme ก็จะมีสองใบก็จะเป็นใบนี้คลาสสิกที่ทุกคนต้องมีอยู่แล้วแหละถ้าใครเป็นแบบแฟน
อืม อ่า
Supreme แล้วก็สีดำก็จะเป็นใบนี้กับ Chrome Hearts ที่จะโดนส่วนใหญ่ที่จะเป็นแบบว่าตัวติด top ที่จะได้ไปเมืองนอกด้วยบ่อยๆต่อมาก็จะเป็น Carhartt
อืมอ่ะชมด้วยตัวเอง อ่า
Carhartt ก็จะมีสองใบก็คือจะเป็นอันนี้เป็นลายทหาร
อืม เท่ดี
กับอันนี้เป็นลายที่ได้มาล่าสุดเลยที่ตอนไปเกาหลีก็คือสีแบบเหมือนแบบสีดำแต่ว่ามีแบบเหมือนแบบ confetti อ่ะเอออยู่บน
อืมฮึ ไหมอ่ะ เออ มีไหมแบบแซมแซมสีสีอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักอืมน่ารักดี
แซมแซมอยู่บนหมวกอะไรเงี้ยเออ ประมาณนี้นะคะสำหรับหมวกของพระเพื่อนก็คือเยอะมาก
ค่ะ อ่า อ่า
เหนื่อยเลย
ต่อมาของแม่บ้างของแม่นี่ บอกเลยว่ามันก็จะออกแบบแนวแบบผู้หญิงผู้หญิงนะแต่ว่าจะบอกก่อนนะว่า
ผู้หญิงเลยแหละ
มีบางใบเนี่ยคือซื้อมาเนี่ยกะว่าจะให้เขาใส่แต่เขาก็มีใส่นะมีใส่ใบนี้ใบหนึ่งตอนไปงานเราก็แบบเหมือนกับว่าพอส่งให้เขาปุ๊บ
ไม่ใส่ บ้าง ดันทุรัง
ใช่ดันทุลังบอกเขาบอกเนี่ยมีซื้อมาให้นะฮิตมากตอนนั้นฮิตมากเลยแล้วก็ใส่ออกมาเนี่ยแม่มีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนใส่ทรงเนี้ยแล้วมันน่ารักแล้วมันแบบมันแปลกตรงที่มันมีตะข่ายก็คือแบบสไตล์พวกฝรั่งอ่ะเขาชอบใส่อะไรเงี้ยเอาลูกใส่พ่อแม่ใส่แล้วมันดูท่าทางจะไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่อันนี้ลูกใส่สิ
มันต้องบังคับให้ใส่
เออเนี่ยบังคับซื้อมานี่ให้เขานะแต่เขาก็แบบแทบจะไม่แบบยอมใส่ก็มีใส่แบบอันเนี้ยอันนึงเนี่ยแล้วเราก็ต้องเอาอันนี้ลงมานี่มีมีใส่ไปงานมาครั้งหนึ่งแล้วก็เออมีสีดำสีดำอ่ะที่แม่เคยใส่ไปเมืองนอก แล้วต่อมานะบอกเลยว่าสามใบเนี่ยจริงๆแล้วก็ซื้อมาให้เขานะเขาเลยบอกเลยซื้อมาให้ลูกทำไม
เนี่ย
เออ
งง
ก็เราชอบไงเราชอบไงใส่ดูสิอันนี้เน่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 อย่างเงี้ยนี่มันต้องใส่อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเออนี่เราก็แบบบังคับเขาไงอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
เนี่ย คือช่วงนั้นอะพี่ชมใส่ไง
เนี่ย อะไรก็ไม่รู้เออพี่ชมใส่พี่น้ำ
แล้ว แล้วไม่แล้วประเด็นคือพี่ชมกับดิฉันฮัลโหล
เออพี่ชมเขาใส่แล้วเขาสวย
พี่ชมเขาใส่ออกมาแล้วเขาสวยไง
เขาสวยอ่า
แล้วนี่คือแบบฮะ
อ้าวก็แม่อยากให้ลูกสวยเหมือนพี่ชมไงแต่เขาก็ไม่ใส่เลยนะนี่คือซื้อมานี่คือไม่ใส่เลยแต่ไอ้ความที่เราชอบไงก็ซื้อตามอ่ะเห็นพี่ชมใส่เออมันน่ารักดีอ้าวก็ซื้อตามมาให้ลูกใส่
แต่ช่วงนั้นเครื่องหัวพี่ชมก็คือแน่นมาก
เออแน่นมาก
แล้วแม่ก็บ้าจี้ตามพี่ชมก็อยากจะให้ฉันอะ
เออใช่ใช่ ใช่
บ้าจี้ตาม
ใช่ใช่ใช่อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออเนี่ยเออแล้วแม่เข้าก็เข้ามา
เออนั่นแหละนั่นอะแล้วคิดสภาพฉันแล้วคิดสภาพดิฉันใส่
แล้วแม่เข้ามา อันนี้ซื้อมาเพราะว่าเข้ากับเสื้อผ้าชุดอะชุดที่แม่เคยรีวิวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยของพลาด้าก็แบบเออไหนๆมีชุดแล้วก็ซื้อหมวกมาด้วยให้มันเข้ากันแต่แล้วก็คือไม่กล้าใส่
เสื้อ อืม
เออพอเขาไม่ใส่ถามว่าตัวเองกล้าไหมตัวเองก็ไม่กล้า
ไม่กล้า
<laughs> ก็เลยเก็บไว้
แต่จะมาบังคับให้ลูกใส่นะ
ใช่ใช่อ่ะต่อมานะคะเป็นใบที่แบบโปรดเลยนะของแม่ก็คือ Comme des Garçons เป็นใบที่บอกเลยเวลาใส่ไปเมืองนอกเนี่ยคนนี่เดินมาถามเยอะมากว่าหมวกของยูยี่ห้ออะไรทำไมมันน่ารักมันสวยอย่างนี้เพราะไอ้ความที่มันมีโบเนี่ยน่ารักมากใบนี้แล้วมันก็รู้สึกว่าใบนี้มันเข้ากับแม่เข้าเลยเพราะเวลาเราใส่เสื้อผ้า Comme des Garçons แล้วเนี่ยเราใส่หมวกหมวกอันเนี้ยมันใช่อ่ะมันมันจะเข้ากันพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นใบเนี้ยที่เรากล้ากล้าที่จะใส่ที่พอซื้อมาแล้วกล้านะคะใบนี้อีกก็เหมือนกันก็ชอบอีกอันนี้ตอนนั้นโอ้โหขายดีมากพอเขาออกมาเนี่ยนะบอกเลยนะว่าเป็นรุ่นที่ฮิตมากแล้วแบบเหมือนกับว่าแย่งกันซื้ออะไปตอนไปญี่ปุ่นเนี่ยเหลือเนี่ยแทบจะใบสุดท้ายมั้งเราก็มีความรู้สึกว่าเรารีบไลน์ไปจองเขาไว้ก่อนเลยเนี่ยแล้วมันก็ใส่นะเนี่ยมันก็จะเป็นแบนๆทรงของ Comme des อะที่แบบแม่คิดว่าเรามีความมั่นใจในการที่เราจะใส่กับเสื้อผ้าของเรามันก็เลยมี รูปที่แม่ใส่หมวกสองใบนี้เยอะอะไรเงี้ยค่ะนี่นะคะนี่ของกอมเดย์นะคะสองใบอันนี้ก็คือเป็นอีกใบหนึ่งซึ่งแม่ไปซื้อที่วันวันอะไรนะอะไร
Winter Wonderland
เออว่าสรุป Winter Wonderland Winter Wonderland แล้ว
Winter Wonderland มันเป็นสวนสนุก
ใช่มันเป็นสวนสนุกแล้วก็มันจะมีร้านหมวก
แต่แม่ไม่ได้ซื้อในสวนสนุก แม่ซื้อใน Christmas Market
เอาเหรอ
Winter Wonderland ไม่มีของขาย
มีเอาเหรอเอาตาย
ไม่มี
แล้วอืม
Winter Wonderland ไม่มีของขาย
เพี้ยนอีกแล้วอ่ะก็ไปซื้อมาเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันคล้ายกับกอมเดกาซองแล้วก็อีกอย่างนึงมันเข้ากับเสื้อผ้าแม่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจซื้อเลยนี่ก็คือแม่ใช่ไหมอ่ะจบนะคะต่อมาอีกใบหนึ่งใบนี้ใบสุดท้ายของแม่ก็คือจริงๆน่ะ
กอม อืม
ก็พี่ชมอีกเหมือนกันอ่ะพี่ชมซื้อของ Chanel แล้วเห็นพี่ชมใส่ก็บอกว่าเอ้ยมันน่ารักดีนะลูกเห็นพี่ชมใส่พี่ชมอีกแล้วจะให้ลูกลูกเหมือนพี่ชมอีกแล้วทั้งที่ลูกนี่ห่างไกลกับพี่ชมมาก
ไม่แล้วคือแต่งตัวคนละแนวกับพี่ชมเลย
เออคนละแนวใช่คนละแนวเราก็เห็นมีความรู้สึกเออหมวกมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเอ้ยลูกเอาไว้อีกอีกอีกใบไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใส่นะลูกใส่ไปหนหนึ่งมั้ง น่ารักดีอะเห็นไหมไหนมาสิ น่ารักน่ารัก ก็อยู่ที่ใจไงเขาก็แบบเหมือนว่าใจเขาไม่รับไงแต่เรามีความรู้สึกว่าเออมันก็เข้ากับเขานะอะไรเงี้ยก็นี่ก็คือเป็นของ Chanel เป็นใบสุดท้ายที่แม่ซื้อส่วนตัวของแม่เองนะ
อ่า Chanel
อ่าแต่เขาก็ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรก็เก็บไว้แล้วก็ประมาณนี้อืม
ก็ประมาณนี้สำหรับหมวกนะคะ ก็มีทั้ง beanie bucket hat แล้วก็ cap นะคะ
อืม
ก็จริงๆ ถ้าให้เราบอกแบบแนะนำนะตอนนี้ก็คือยังชอบ
อืม
bucket hat อยู่เพราะรู้สึกว่ามันใส่ง่ายใส่สบาย แล้วก็มันพกพาไปไหนได้อะไรเงี้ย
ดูเท่ๆอ่ะเออเท่ๆเก่าๆดี
แล้วก็ใส่ได้กับทุกลุคจะหวานจะเท่จะอะไรอย่างเงี้ยก็มัน carry ได้หมดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วรู้สึกว่าไม่จะว่าจะรูปทรงหน้าหรือรูปทรงหัวแบบไหนก็คือใส่ได้หมดทุกคนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าชอบที่สุด
อืมอืม อืมอืมอืม จริงเหรอคนไหนได้เหรอสามีคุณนี่ไม่ได้นะสามีคุณเป็นคนใส่หมวกไม่ได้เลยนะเออบูรี่ลูกเขยเฉยเลยแหมเขาบอกว่าใครจะใส่อะไรก็ได้นะโอ้ไม่ใช่ค่ะ
เต้ไม่ได้ บูลลี่เวอร์ บูจี้มาก บูจี้มากไม่คือ
คุณสามีอ่ะไม่ได้เลย
คือเต้เป็นคนที่ใส่หมวกแล้วรู้สึกว่าเราขำอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ เออ
อาจจะเพราะว่าเราไม่ชินมากกว่าเออแต่ว่า
อืมอืมแต่เขาก็ขำตัวเขาเองด้วยเออเขาก็ไม่รับด้วย
นางอะ แล้วนางเป็นคนชอบหมวกมาก คือบางใบอะนางเป็นคนเชียร์ให้เราซื้อเองด้วยซ้ำเพราะว่าแบบคือนางใส่ไม่ได้นางก็อยากให้เราใส่อะไรเงี้ย
อืม อืม
เออแล้วคือบางใบนางก็อยากใส่
แล้วก็เนี่ยครั้งล่าสุดไปญี่ปุ่นน่ะนางก็ไปลองนะ
แต่นางใส่ไม่ได้ เออ
จะบอกว่าเออลูกมีว่าอย่าซื้อเลยนะมันไม่ได้จริงๆอะลูกไม่ใช่ว่าภรรยาของคุณจะแบบเบรกไม่ให้คุณใส่นะแต่มันไม่ได้จริงๆอะมีพูดจากใจเลยนะก็อ่ะเขาก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
มันไม่ได้จริงๆอ่ะ เออก็ตลกดี เออ นั่นแหละ อาจจะเพราะว่าเราไม่ชินด้วยมั้งกับการที่เขาใส่หมวกอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยแบบเออ
ใช่ ใช่
ก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์นะคะนั่นแหละทุกคน
อืมอืม
โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับเปิดกลุ่มหมวกนะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้ขนออกมาให้ดูทั้งตู้เลยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะเดี๋ยวจะดูกลุ่ไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน
ค่ะ บ๊ายบาย